ศึกมังกรเพชรพุธที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบซ้ายมือจอมเตะเตาปูน Payap Sakulseuk ขวามือหมัดผีพราย Prabthoranee Ploenjit พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ที่เวทีราชดำเนิน ก้าวข้ามเชือกมาแล้วครับหมัดผีพราย Prabthoranee Ploenjit หรือว่าภูลสวัสดิ์มูลศาสตร์สาธรสสสุรินทร์คนปัจจุบันครับและนี่คือจอมเตะเตาปูน Payap Sakulseuk พบกันเมื่อยี่สิบหกปีที่แล้วครับหมัดผีพรายนั้นไม่ต้องบอกก็ว่ามวยหมัดแน่นอนครับหมัดหนักมาก พยับนั้นมวยเตะวันนี้มวยเตะเจอมวยหมัดครับ ดูหมัดผีพรายครับน้องชายของ ท่านปลัดพิสารมูลศาสตร์สาธรนะครับหรือว่าปัจจุบันก็คือรัฐมนตรี กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม จวงโอ้โหพยับโดนเต็มเต็มครับแพ้เลยครับ นับสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดโอ้โหยังแกว่งอยู่เลยครับเจอหมัดผีพรายเข้าไปแล้วครับจ้วงแล้วครับ Prabthoranee อืมอัปคัด อืมดูครับ อย่าไปล้อเล่นกับหมัดผีพรายครับหน้าตานี่เหมือนเดิมทุกอย่างเพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมา อวบขึ้นอ้วนขึ้นแล้วก็มีสง่าราศีมากขึ้นเลยครับ Prabthoranee เพราะว่าเป็นสสหลายสมัยแล้ว Payap Sakulseuk หายมึนแล้วครับมาถึงยกที่สอง มาเจอหมัดขวาเข้าไปเต็มขมับเลยครับ จ้วงแล้วครับ พยับ จอมเตะเตาปูนมายังไม่ได้ออกเพลงเตะสักเท่าไหร่เลยครับเจอหมัดผีพรายเข้าไป ตัดลำตัวไม่โดน ฮุกซ้ายอ้าวแล้วครับแลกหมัดกันแล้ว กรรมการสะอาดกลิ่นสีสุขแยกออกมานี่เป็นกรรมการหมายเลขหนึ่งในยุคนั้นครับฉายากรรมการนกตะกรุมครับฉายาหนังสือพิมพ์เขาเรียกกันอย่างนั้น ทำไมถึงได้ฉายาอย่างนั้นก็แหมดูทรงผมก็พอจะทราบครับตอนนี้ท่านอายุเจ็ดสิบแล้วนะครับยังมีชีวิตอยู่และแข็งแรงด้วยนะครับ วางแข้งซ้ายจ้วงขวาแล้ว นี่ครับกรรมการสะอาดแยก ตอนเป็นกรรมการนั้นทำงานอยู่ธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยครับทำงานแบงก์ชาติ พยับ ยังออกเพลงเตะไม่ได้ครับเพราะว่าต้องคุมสถานการณ์เอาไว้ก่อนเจอยกแรกเข้าไปนับแปดเลยนะครับ การแยกออกมาสมัยก่อนนั้นแยกเร็วครับ พายัพนั้นโด่งดังมากในช่วงปี สองพันห้าร้อยหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แชมเปี้ยนเข็มขัดสองเส้น Prabthoranee นั้นดังในช่วง สองพันห้าร้อยหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบ ไม่มีเข็มขัดแชมเปี้ยนนะครับแต่ว่าแหมผ่านมวยมานี่เหลือกำเหลือเกินครับ Prabthoranee หมดยกที่สอง Prabthoranee นี่เจอมาแล้วทั้งสิ้นครับไม่ว่าจะเป็นแดนชัยศักดิ์น้อยคีรีศักดิ์บาโบสพรศักดิ์แหลมฟ้าผ่าสวิตน้อยลูกบางปลาสร้อยพงสิงห์คล่องประจนมนสวรรค์แหลมฟ้าผ่ารวมแม้กระทั่ง วีระเดชสอโลพิทักษ์ด้วย นี่ครับเจอเต็มขมับครับไม่น่าลุกนะครับดูลักษณะนอนแผ่แล้วเนี่ย โอ้โห ดูครับ จอมเตะเตาปูนลุกขึ้นมาอย่างสลึมสลือครับ ยืนแกว่งเป็นลูกตุ้มเลยนะครับ ยกที่สามชมกันต่อ พายัพแหมผมเผ้าไม่หวีแล้วครับฟูมาเลยครับ ธรรมดาถือว่าเป็นนักมวยรูปหล่อคนหนึ่ง ปัจจุบันนี้ทำงานอยู่อสมทครับเป็นพนักงานขับรถให้กับอสมท แล้วก็เช้าๆที่บ้านก็มีขายอาหารเช้าครับภรรยาขายแล้วหน้าร้านก็ยังขายหนังสือพิมพ์ด้วย ก็ฐานะความเป็นอยู่ใช้ได้ครับ ส่วน Prabthoranee นี่ถือว่าความเป็นอยู่เหลือกินเหลือใช้มาระดับสสหลายสมัยครับ อัปคัตลูกสาวก็เป็นนักแบดมินตันมือหนึ่งของประเทศไทยอยู่ช่วงหนึ่งครับคุณลดาวัลย์มูลศาสตร์สาธรก็ เป็นบัณฑิต ทางด้านนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้ว ขยับเจาะยาง นี่เป็นยกที่สามครับ ตัดลำตัวอื้อหือ พายัพนี่ แชมเปี้ยนไลท์เวทนะครับเป็นทั้งแชมเปี้ยนเวทีราชดำเนินแล้วก็แชมเปี้ยนประเทศไทยในยุคนั้น วางแข้ง อ้าวแล้วครับเจาะยางเจาะยางแล้วครับ ต่อยกับมวยหมัดนี่ต้องเตะฐานล่างให้นี่นะครับให้ชำรุดซะก่อน โอ้ยนี่นี่ครับเตะเจาะยางแล้วครับพยับไม่เล่นก้านคอธรรมดานี่แกเป็นนักเตะก้านคอโอ้โห Prabthoranee ชักจะยืนไม่ติดแล้วนะครับตอนนี้นี่ครับเจาะยางแล้วครับ เพราะว่าถ้าเจาะยางมากๆนี่แรงขายันพื้นไม่ได้นี่หมัดก็ไม่หนักสิครับ เอาครับ Prabthoranee ได้นับแปดในยกที่หนึ่งแต่ว่าตอนนี้นี่ชักไม่ดีแล้ว แข้งขาจะเอาแล้วครับโดนโยนเข่าลอยพยับเอาแล้วครับจะถอนต้นและดอกคืนแล้วหมดยกที่สาม ดูครับยกที่สาม นี่ครับเน้นเจาะยางเจาะทั้งยางซ้ายยางขวาเลยนะครับ ยันไว้ครับเจาะยางอีกแล้วครับ Prabthoranee ชัก ขาไม่ดีเลยนะครับดูครับต้องยกบังเอาไว้ โดนอีกแล้วครับ โอ้โหเจาะซ้ำเลยครับเห็นเอียง ดูครับค้ำแล้วจะเจาะครับ นี่ครับเจอมวยหมัดนี่เตะเจาะยางนี่ยืนไม่ติดหมัดก็ไม่หนักสิครับ ยกที่สี่ พายัพโดนนับแปดแต่ว่ายกสามนี่ Prabthoranee ทำท่าไม่ดีนะครับ วันที่ชกกันนั้น Prabthoranee เพลินจิตหรือว่า Prabthoranee เมืองสุรินทร์นะครับอายุยี่สิบแปดพยับอายุยี่สิบหก วันนี้ Prabthoranee ห้าสิบสี่พยับห้าสิบสอง กรรมการนั้นเจ็ดสิบไปแล้วครับเจ็ดสิบเต็มเต็มพอดี เดินแล้วครับพยับเดินแล้วครับอ้าวครับ Prabthoranee ต้องถอยแล้ว แหมตอนนั้นรูปโอ้โหโยนเข่าลอยรูปร่างยังแจ๋วครับเดี๋ยวนี้นี่ดังว่าครับรูปร่างก็ได้สัดส่วนกับฐานะ อ้วนทีเดียวครับ Prabthoranee ส่วนพยับก็ยังเหมือนเหมือนเดิมครับรูปร่างเมื่อยี่สิบหกปีที่แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ก็อย่างนี้ครับไม่มีไขมันส่วนเกินว่ากันอย่างนั้น ล็อกเอวเน็บ กรรมการแยกออกมา มวยคู่นี้นี่ถือว่าเป็นมวยคู่ประกอบรายการในวันนั้นซึ่งคุณเทียมบุญอินทรบุตรเป็นผู้จัดศึกใหญ่มโหฬารมากครับเอาละครับพยับเดินต่อยบ้างแล้วครับลวงท้อง คู่เอกแดนชัยเพลินจิตชนะคะแนนราวีเดชาชัย สมพงษ์เจริญโอ้โหฮุกซ้ายของพยับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ปราบธรณีโดนแล้วครับหมัดผีพรายโดนหมัดของจอมเตะแล้ว แม่พยับนี่โดนนับแล้วโกรธแล้วตอนนี้อะไรก็ใส่ทั้งหมดครับทั้งเตะหมัดเท้าเข่าศอกว่ากันอย่างนั้นวางแข้ง มวยรายการนั้นมโหฬารครับสมพงษ์เจริญเมืองคู่รองครับชนะคะแนนพรศักดิ์แหลมฟ้าผ่าประกายแก้วลูกสกอชนะคะแนนสุพรชัยเจริญเมืองฟ้าเพชรสิงห์อุบลเสมอกับศักดิ์ชัยสอสีทองแสนธนงเกศสงครามชนะแตกวีระเดชสอรุ่งพิทักษ์ยกที่สามจินตศักดิ์ศรีสะทรเอาละครับเจาะยางแล้วชนะทีเกโอปัจจัยศรีจันโทภาสยกสามและสินชัยน้อยแหลมฟ้าผ่าชนะคะแนนบุญยฤทธิ์หัสดายุ มวยรายการใหญ่มากครับหมดยกที่สี่ คิดดูครับมวยคู่นี้นี่ยังเป็นคู่ประกอบรายการครับดูภาพช้า อือหือยิงหมัดเลยครับ พยับคงจะโกรธตอนที่โดนนับแปดครับคราวนี้เดินใส่เลยครับ ไม่กลัวหมัดผีพรายเลย อือหืออือหือดูครับพยับจอมเตะเตาปูน อาวุธถนัดของเขาคือเตะนะครับแต่ว่าคราวนี้เดินจ้วงแล้ว ยกสุดท้าย ท่านผู้ชมดูไปก็ให้คะแนนไปด้วยนะครับว่ายกที่หนึ่งนั้นโอ้โหโยนเข่าลอยเลยครับพยับมาด้วยเรียกว่าเพลิงแค้นแน่นสวง ดูครับ ยกที่หนึ่งโดนนับแปดแต่หลังจากนั้นแล้วก็ออกอาวุธได้ แจ่มแจ้งแล้วครับพยับเดินอีกแล้ว เดินวางแข้งดูครับดูครับ ซ้ายขวาที่เท่ากันเลยนะครับพยับนี่เอาแล้วครับจ้วงแล้ว ปราบคนนี้เดินขู่บ้าง บวกกันแล้ว แม่มวยสมัยก่อนนี่เรี่ยวแรงนี่เหลือโอ้โหโดนอัปเปอร์คัตขวาหน้าสะบัดเลยครับ แม่มวยสมัยก่อนนี้ตีเข่ากันทีสองทีนี่กรรมการโดดห้ามเลยนะครับ ไม่ใช่ตีกันทั้งยกเหมือนมวยสมัยปัจจุบัน แต่ตอนหลังนี่ กรรมการเริ่มจะห้ามเร็วขึ้นแล้วนะครับกรรมการราชดำเนินเดี๋ยวนี้ห้ามเร็วขึ้น จะวางคานคอนะครับลูกนี้ วางเจาะยาง กรรมการแกะออกมา และขอบคุณคุณรัตพลนะครับรัตพลอินทรภาพรหมนะครับที่ส่งข่าวมาว่าขณะนี้ยอดธงสายศึกนั้นยังอยู่ที่มหาสารคามครับอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยบ้านพ่อตานะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราบอกว่าเราไม่ทราบว่าขณะนี้ยอดธงสายศึกอยู่ที่ไหน ใครทราบก็แจ้งด้วยปรากฏว่าแจ้งมาแล้วครับคุณรัตพลแจ้งมา ขอบคุณมากครับ พยับก็เดินเหมือนเดิมครับ โมโหครับต้องเรียกคะแนนคืนปล้ำ กรรมการก็แยก ท่านผู้ชมลองเดาสิครับว่ามวยคนนี้ใครจะชนะบวกหมัดกัน บวกแบบใครโดนจังๆก็หล่นแล้วครับ กรรมการแยกเดินอีก เจาะยาง โอ้โห ทำเป็นเจาะยางพอเผลอจะเล่นก้านคอเลยครับเตะให้ระแวงล่างแล้วก็จะเด็ดยอดข้างบนแล้วครับ ดูครับโอ้โห ยืนบวกหมัดกันแล้ว พยับนี่โยนเข่ารอยหนุมานแหวกฟองครับ เดินอีกพยับจะมีหลายอย่างจริงๆครับพลิ้วมาก เท้าไวครับยันไว้เจาะยาง บวกกัน หมดยก ออกทางไหนครับกรรมการรวมใบให้คะแนนครับ ดูลำบากนะครับ ดูคะแนนสามใบเอาละครับทาง Payap Sakulseuk โดนนับแปดแต่ชนะครับ แหมรวมคะแนนแบบใบปลิวกันเลยนะครับดูกันอีกทีหนึ่ง ดูภาพช้าครับ หนุมานแหวกฟองครับ เข่าลอยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีให้ดูนะครับมวยสมัยนี้นี่ เป็นเข่าจมครับไม่ใช่เข่าลอยเดี๋ยวนี้ปล้ำฟัดกันอย่างเดียว เมื่อก่อนนี่แม่เขาพลิ้วแบบ หนุมานแหวกฟองจริงๆครับแหวกออกมาจากทะเลหรือมหาสมุทรทีเดียว ทะยานขึ้นมา